อ๋อโอเคโอเค
คือในเรื่องที่เราไม่ขึ้นมาก็คือ เราเป็นคนที่อาศัยอยู่บนอวกาศ เพราะว่าโลกอ่ะไม่สามารถอยู่ได้แล้ว โดนลุกลานโดยไดโนเสาร์ และซึ่งคนข้างบนเขาหิวข้าว และทรัพยากรบนเครื่องจะหมดแล้ว เราต้องลงมาเอาข้าวกลับขึ้นไป
ใช่แล้วก็
รวมถึงเก็บข้อมูลวิจัยไดโนเสาร์กลับไปด้วย มันมีหลายภารกิจอะ
ใช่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 เราเป็นทหารเราต้องแข็งแกร่งกันลูกนะ
ลงไหนลงไหนเลือกเลยเลือกเลย
เออ จากลงไหนมามา ลง ที่ที่เราลงที่แรกที่เรากระจอกที่สุดนะ
ไปตรงนั้นเลยตรงเขตหิมะ
มันขี่ไดโนเสาร์ได้ไหม อืม ดูจากความโหดร้ายของเนื้อเรื่องอะครับไม่น่าไหว
ไม่น่าได้เพราะว่า ไดโนเสาร์มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ยอมรับเรา ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นายชื่ออะไรฉันคือกัปตันแล้วกัน กูเป็นกัปตันเอง
โอเคได้งั้นกูเป็นอ่า
นายคือหน่วยแนวหน้า
เป็นอ่าหัวหน้าหัวหน้าหน่วย
มึงมึงหยุดก่อน <laughs> กูจะดูหน้ามึง
อ๋อโทษโทษ
นายชื่ออะไรบักกี้
อ่า มึงเป็นหัวหน้ากูจริงไหมเนี่ยทำไมมึงเรียกกูพี่ อ่าเป็น
กูพูดมึงว่าบักกี้
อ๋อบักกี้อ่าแล้วอ่าโอเคกูเป็นบักกี้แล้วกันกู กูชื่อ
<laughs>
กูชื่อไอทิศ
เออมาไอทิศ <laughs> หน้าฝรั่งชื่อไอทิศ
<chuckles>
กูชื่อกัปตันพันแล้วกัน
ไปกัปตันพันธุ์ผมเป็นเอ่อหัวหน้าหน่วยกองรบที่หนึ่ง ที่มาประจำการอยู่ที่นี่แล้วลูกน้องผมตายหาหมดแล้วเหลือผมรอดอยู่คนเดียว
อ้าว ดีนะเนี่ยมึงเป็นลูกน้องกู ถ้ามึงเป็นหัวหน้าเนี่ยกูตายด้วยปะเนี่ย
<chuckles> เฮ้ย
จับกระป๋อมมาทำอาหารได้ไหม
หัว
เฮ้ย ทำไมยานแปลกๆกูเตี้ยลงวะเนี่ย
เฮ้ย หัวหน้าลงไปก่อนแสดงว่า ซี พี ยู ดีจริง
เออ
เฮ้ย
มามาถึงที่แล้ว
หาฐานที่มั่นก่อน
ตรงนี้ระแคมป์ตรงนี้ระแคมป์
ฝนตกด้วยตกสภาพอากาศด้วย
มึงพูดอะไรนะ
มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้น
ไหนไหนเดี๋ยวเคลียร์เอง เดี๋ยวเคลียร์เอง
ยิงระยะไกลยิงระยะไกล
โป้ง ไม่โดน อ้าว โดน สองนัด ไม่ตาย ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่
มันกำลังวิ่งมา
ทีเดียวไม่ตาย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มึงบอกสิก่อนสิ
เรา
มันมาอย่างไง <laughs> ยิงไม่โดนเลย
วิ่งไปใกล้ๆก่อน อืม มันตายแล้ว
โรเจอร์ ไอทิศคอย คอยโดน คอยโดนโจมตี แน่ห่วย
ไหน อยู่ไหน
เรียบร้อย เรียบร้อย กัปตันดูแลตัวเองได้นะไอทิศ เสียงอาจจะแปลกหน่อยนะ ผมปรับเสียงไงไม่รู้ ฟังเสียงแค่ ของผมก็พอ ดูจาก เออ ตรงข้างหน้าดูเหมือนมี มีหิน
ขอบใจมากเป็นการรายงานที่ดี
อ๋อ ต้องดูจากสภาพภูมิอากาศแล้ว เราคิดว่าจะไปทางนั้นและปีนเขา
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นมีที่เก็บของ
จบเลย ที่กูคิดไว้ <laughs> คิด คิดไว้ไม่ได้ใช้ รอแป๊บนึง ฉันเอาม้าคืนก่อน
ไป ไปตรงนั้นก่อนก็ได้แล้วค่อยไปตรงที่มึง mark ไว้ เฮ้ยอันนี้ที่เขียวเราต้อง
เฮ้ย
มีบอสเราจะต้องสอยมันก่อน
เปิดเลยเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเรามีระเบิดช็อต มันยังไม่
เฮ้ยมันกิ้งมันกิ้งมัน rolling มัน rolling ยิงท้องยิงท้อง
เราจะตัวเราจะทำพุ่งชน
ยิงท้องทหารยิงท้อง
มันยังไม่ยอมหงายท้องเราต้องปาระเบิดใส่มัน
ระเบิดแฟลชไม่ใช่ระเบิดเอ้ยแดนซ์โหลดแดนซ์โหลดเป็นไงวะแดนซ์โหลด
ไปไป ตัวมันแดงมันมีหัวหน้ามันมีหัวหน้าพรรค
ยิงแล้วถอยมาเรื่อยยิงแล้วถอย
มันมีหัวหน้าพรรค
อย่าลืมวิธีแดช เอ้ยเอ้ย
ตายแล้วตายแล้วเป้าหมายที่ยิงระยะไกลตายแล้วตอนนี้เราก็ต้องบุกเข้าไปข้างใน บอสมันหนีเข้าไปข้างในฐานมันแล้ว
เออเออเออฉันรู้สึกไม่ดีเสียงมันแปลกๆข้างนอกไง
รีบเข้ามาเร็ว
เข้ามาแล้ว มาถึงมึงเข้าพื้นที่อันตรายเลยนะ
ท่านผู้พัน
ว่าจังใส
มีตัวแดงอยู่ตรงนั้นแต่เราจะวิ่งเข้าไปพุ่งชนมัน
ไปเลยไปเลย โจมตีโจมตีโจมตี มี มีเสบียงให้เอากลับบ้าน เดี๋ยวฉันจะเรียก
เก็บเกียร์แล้วผู้พันเดี๋ยวจัดการด้วย
supply ลงมา
ระวัง
ปึ๊บหลบแบบดิจิตอล กูหลบแบบดิจิตอล ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บอสอยู่ตรงนั้นบอสอยู่ตรงนั้น
มันกิ้งมาระวังทหาร
ไม่ เป็นไรทุกอย่างโอเค
เดี๋ยว stun ให้
ยิง
โอ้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 ไม่เห็น stun เลยวะไอ้นี่
อย่า
ยิงท้องยิงท้องยิงท้องเลย
น้องอยู่
ยิงท้องให้ท้องราย ตะมุตะมิ
มันลุก
ตะมุตะมิ
เราจะพุ่งชนมัน
ตะมุตะมิ
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้านเกิดบ้านเกิด ไม่ไม่ใช่บ้านเกิดมันเรียกมันเรียกมันเรียกพวก
ฆ่ามันฆ่าตัวที่เรียกพวกก่อน
ฆ่าแล้ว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 เข้าหัวเข้าที่หัว ดูเดือดเลยครับดูเดือดเลยครับดูเดือดดูเฮ้ยมึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยมึงเดี๋ยวนะมึงขึ้นมาได้ไง
ขึ้นมาได้มันมีเกาะมันมีเกาะเราต้องยิงทะลุเกาะมัน
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้สตาร์ทไปหนึ่งดอกโอ้โหระเบิดตุ้มตามระเบิดตุ้มตามระเบิดตุ้มตามดูเดือดดูเดือดเลือดพามอ๋อซ่าซ่าแบบสั่นๆแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจเฮ้ยเฮ้ยมึงหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวหายตัวก่อนปิ๊บปุ้ม
ยิงข้างล่างมันอยู่ยิงข้างล่างมันอยู่ยิงข้างล่างมันอยู่
แป๊บนึงขอฉีดยาก่อนฉีดยาฉีดอ๋อ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
อ๋อ ยาฟินมากยาฟินมากสตาร์นนานข้างบนเต็มเลย
ข้างล่างก็เต็มเลยเหมือนกัน
แนะนำให้โยนระเบิดสตัน
ไม่เป็นไรมีการลิงที่กระสุนพอกำจัดมันครบแล้ว
ไม่ โยนให้กู
โอ้โหหัวฟาดอยู่ไหน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์ข้างบนเหมือนกัน
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์กระโดดหลบทัน
อยู่ตรงนั้น
เกี่ยวคอขาด อ่าทำอะไรได้อ๋ออ๋อเอา
เยี่ยม
เอาคืนเอาเอา supply คืน เอาอ่ามาม่าเอามาม่า คนที่บนยานเขาหิวมาม่าปลากระป๋องเราต้องส่งเสบียงขึ้นไป น่าสนุกอ่ะเนาะ ผู้ต้องหาฆ่ายกเมืองจริงๆผมอ่านทุกเม้นนะครับแต่ถ้าไม่ได้ตอบก็ขออ่ะ
ได้มาม่าแล้วใช่ไหม
ขออภัยนะเพราะแบบมันดูเดือดดูเดือด
ผู้พัน เราจะไปตามทางที่ผู้พันไปกันเพราะว่าทางนี้มันติดที่เขียว
ครับ โอเค
มันอันตรายเกินไปสำหรับพวกเรา
ไอชิดเรากลับไปสร้างเดิมกันเรามาเอา supply คืนได้แล้ว
เลือดเต็มตัวแล้วนะผู้พัน
มันเป็นเรื่องปกติของนักรบทางนี้ดีกว่า เสียฉีดยาเหรอใช่เสียฉีดยาเขาฉีดกันอย่างนี้แหละ
ไหน
ไอชิดข้างหน้ามีเออ เสียงว่ะ
โอเคกำลังวิ่งไป
เอ๊ะ พื้นที่คุ้นๆนะข้างบนน่ะนะ
อ๋อตรงนั้นเคยมีปัญหาตอนที่เรา
เฮ้ยไปเอาเสาคืนปะไปเอาเสาคืนกันก่อน
ตรงนั้นจำได้ไหม
จำได้จำได้ นายไปก่อนเลย
มีเสียงบางอย่าง
ฉันให้นายไปก่อนเพื่อน
ได้เลย เฮ้ยมีศัตรูมา
ฉันยิงไม่โดนเลยอะ
ต้องจัดการมันในระยะใกล้ก่อนทางหน้า
ระเบิดสตัน ไม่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 แบงแบง
โอ้ยตัวใหญ่ใส่เสื้อท็อปแล้ว
เฮ้ยไทเทโรซอรัส ไทเซราทอปพูดผิดมันมีหลายชื่อ มึงชื่ออะไรเนี่ย อ๋อไอซิด ฉันมีอะไรบอก
ว่าไป
ฝากด้วย
ใส่เธอท็อปกำลังเจ็บปวด
หลบดิจิตอล โดนหลบดิจิตอล
ผู้พันมาช่วย
โดนหลบดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
อันหนึ่งนะผู้พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบอก
ยิงกระสุนอยู่
หายตัว หายตัว กำลังไปเคลียร์แคมป์กำลังไปเคลียร์แคมป์รอแป๊บนึงเคลียร์แคมป์ก่อน จัดการคนเดียวได้นะตรงนั้นอะ
จัดการได้ไม่มีปัญหา
เคลียร์แคมป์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 โอเคตั้งแคมป์เรียบร้อย unlock แคมป์นักรบใจเกเร
ตัวระเบิดแฟดตัวระเบิดแฟดตัวระเบิดแฟดมีปัญหาแล้วตัวระเบิดแฟด ขอตัวไปฮิวแป๊บนึง
กำลังช่วยเคลียร์อยู่กำลังช่วยเคลียร์ แป๊บนึงโดนพวกนี้มาเล่น หลบแบบดิจิตอล
ฝากที ฝากทีฝากทีกำลังฮิวกำลังฮิว
เอ้ย ข้างบนก็โดนอ่ะแป๊บนึงขอเคลียร์ข้างบนก่อน
ใส่เธอท็อป เราใส่เธอท็อปมาแล้วเราใส่เธอท็อปมาแล้วเคลียร์ตัวใหญ่ใส่เธอท็อปตาย
โอ้ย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  raptor ไม่เอานะเกรงใจ
เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดล้มแล้วตอนนี้เหลือเป้าหมายเล็ก
กระปอมเยอะมากจริงกระปอมกระปอมเยอะกระปอมเยอะมามาหัวทุกดอกหัวทุกดอกหัวทุกดอกแล้วบอกเหลี่ยม หายตัว สวย มาเติมกระสุนข้างบนได้ไอทิศ
กำลังจัดการเป้าหมายที่เหลือรอสักครู่
กำลังช่วยกำลังเสริมกำลังเสริม เขียนให้แล้ว
มีศัตรูมาเสริม
ฉันจัดการข้างหลังแล้วนายขึ้นมาเลย
ได้เลยกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวมาร่วมร่วมด้วยช่วยกันข้างบน เรียบร้อยฉันยิงไง จากล่าไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์ล่าแทน อย่าพูดอย่างนั้น พวกเราเออเฮ้ย นี่มันของใครเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นผู้หมวด
กูวิ่งเลย
มีตัววับ
โอ้โหตัวแฟดนี่เอง โอ้โหวิ่งเลยให้ตายเถอะไอ้พวกนี้ มันเล่นพิษเลนกันจริง ขอฉีดยาแป๊บ โอ้ย
น่าเสียดายที่มันไม่แข็งแกร่งเท่าพวกเราผู้หมวด
เจียว อ่า
เฮ้ยตัวแฟดตัวแฟดอยู่ข้างหลัง
โอ้โหวิ่งวับวิ่งวับ ชอบวิ่งวับวิบวับวิบวับ สาวสาวก็อยากเข้ามาจับ เอ่อตรงนี้คืออะไรมึงมาร์กเหรอเพื่อน
อ๋อ
อันนี้มันเอาเสบียงหรือว่าเป็นกระสอบทราย
มาร์ค ที่แล้ว
<laughs> เฮ้ยเรายังไงก็เหนือกว่าตอนนี้ดูดีๆเราขึ้นไปจัดการเสาข้างบนก่อนไหมเสาข้างบนด้านขวา
มาร์ค โอ้ ไม่มีปัญหา
คมทุกตัวครับน้องๆพี่คมทุกตัว มาสับคัดเอา เอ่อกระสุนเพียงพอ ไม่อยากเก็บเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
นะก็กระสุนมันเพียงพอไงเผื่อกลับมาเก็บ
งั้นขอเก็บเลือดก่อนแล้วกันนะ
ว่าไงทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยว ทหารน่ะจะส่งมาม่าปลากระป๋องกลับไปให้เอง ไปเราไปตำแหน่งทางนี้ทางซ้าย ตามมาเลย
แล้วข้างบนไม่ไปเหรอผู้พัน
เฮ้ยมันไม่มีภารกิจ นาย
โอ้
นายอย่าขึ้นไปเลย
ใจมันเสี้ยน
ข้างหน้ามีพื้นที่ที่ดูเหมือนอาจจะมีปลากระป๋องกลับไปให้ทุกคนกินอยู่ขอไปเช็ค
อยาก
โอเคเราใช้ X เพื่อสแกนว่ามันเกิดอะไรขึ้นลบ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 ไอทิศลบ
โทษโทษโทษ พอดีแบบเป็นฝ่ายบู๊เยอะ
โอเคดูเหมือนต้องเก็บอันนี้ส่งคืนเป็นวิดีโอวิดีโอหนัง
เก็บเลยผู้พัน เดี๋ยวจะ
หนังมาเวล
โอเค
ข้างบนเขาไม่มีหนังมาเวลกันนะ
ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะไปเช็คที่สูงให้
เฮ้ยไอทิศไอทิศไม่ยิงให้ก่อนละ
ยิงที่ไหน
มันอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ หิวมากๆจังเลยเดี๋ยวส่งกลับไปให้นะหนูๆ
ใช่เหรอมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอทิศเต็มเลย
กำลังยิงอยู่ผู้หมวด support อยู่
เดี๋ยวยิงเลยละกายให้ถ้าไม่ไหวถอยมาแล้วก็ยิงระเบิด โทษเต็มเลย
เก่งมากผู้พันไม่เป็นไรไม่โดน
เอ้ย เอ้ย มาเด้มาเด้เอ้ย
เฮ้ย ตรงนี้เป็นหมอกแล้วผู้พัน
เอ้ย เอ้ย โดนทุกดอกโดนทุกดอกคมจัดจัด ทำหัวคมๆท่านมีพิรุธเรื่องหนังนะ <laughs> ฉันคิดหนังไม่ออกนะนายอย่าพิรุธเองสิ
เฮ้ยตรงนั้นผู้พัน
โอเคยึดแคมป์ Follow me
พอหมอกมันจางแล้วมันเห็นได้มาก
ยังไม่เห็นกระป๋อมยักษ์เลยนี่ผู้ชมทางบ้านอยากเห็นกระป๋อมยักษ์นะเนี่ย ตกลงไม่เอามาม่าแล้วเหรอ
เรา เรายังเอาชนะมันไม่ได้เลย
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงทีเล็กว่ะเพื่อน
นั่น เราควรจะฆ่ามันก่อนตัวใหญ่ตัวนั้น เดี๋ยวแนวหน้าจะบุกก่อนเอง
เรียบร้อยระวังหลัง
ดีมาก สบาย สบาย มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกไหม
ระวังหัวระวังหัว
ได้
หัวกูนี่หว่ามันเล็งกู ไปเก็บลังเก็บลังเก็บลัง ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีถ้ำอยู่ถ้ำทีเล็กเนี่ยนั้นถ้ำทีเล็ก
ได้เลย ไหนติ๊ก
เนี่ยเนี่ยไม่ต้องติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง
อะไรอ่ะ
พื้นที่อื่นเป็นถ้ำทีเล็กอะแต่ถ้าไม่ใช่ภารกิจทีเล็กไม่น่าเปิดอะมั้งตรงเนี้ย ตรงนี้แหละเป็นถ้ำทีเล็ก
อ่าเคยเป็นแหละดูจากศพผู้คนตรงนี้ดูก็ได้
ใช่เพราะภารกิจก่อนฉันมาจัดการเองอะ
แข็งแกร่งจริงๆเลยสมแล้วที่เป็นท่านผู้พัน
ไป เรากลับไปทำภารกิจต่อ moving moving
แต่เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันยืนเท่อย่างนั้นล่ะ
ก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย
คิวไดโนเสาร์ทั้งหมด ตรงพื้นที่นี้
ตรงนั้นผู้พัน
แต่ว่าเป็นภารกิจเคลียร์พื้นที่กำลังพลเราไม่พอ
งั้นแยก งั้นต้องแยกกันเคลียร์แล้วล่ะ
จำแคมป์เดิมได้ใช่ไหมจำแคมป์เดิมได้ได้ใช่ไหม
จำได้ผู้พันเรากำลังจะกลับไปสู่ที่ตรงนั้นแล้ว
ถ้ากระสุนหมดกลับแคมป์เดิมได้กระสุนหมดกลับแคมป์เดิมได้ ลงไปเลยเดี๋ยวเคลียร์จากตรงนี้ให้เอง
ได้เลยขอล้างตัวแป๊บ
อ่าตรงนั้นอ่ะเห็นไหมตรง ตรงที่ยิงอ่ะน่าจะหมดแล้วมั้ง ไปตรง เดี๋ยวจัดการเองไปตรงแคมป์เลย
แคมป์ไหนอะแคมป์ที่เดิมเหรอ
นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะน่าจะเอาเสบียงคืนได้นะ
ได้เลยกำลังไป โอเคมีเสบียง
โอเคส่งมาม่าปลากระป๋องกลับไปเลย
เรียกหน่วยเสริมมาแล้ว เรียบร้อย มาม่าปลากระป๋องกำลังจะถูกส่งกลับไปครั้งนี้น่าจะเป็น
อ้าวทุกคนมาม่าปลากระป๋องกำลังกลับบ้านนะ วิ่
ภารกิจเสร็จสิ้น
โอเคไปทางนู้น
สับกระสุนรอไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวจะส่งเครื่องสแกนมาว่าตัวอะไรทำ ถอยถอย
ได้เลย
อันนี้คือหน่วยเก่าที่มาเอามาม่าปลากระป๋อง ไม่เอามาม่าปลากระป๋องไม่เป็นไรมันมีขนมอื่น นะครับมีคนแย่งอาหารผม <laughs> ทำไม มันหมดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันเป็นเครื่องบันทึกว่ะแล้วอันนี้ก็สแกนว่าเป็นตัวอะไรนายคิดว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะฉันว่าทีเล็กอ่ะ
แกว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ่าทางนู้นตามมา
กำลังไป
ตามมาตามมา
ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรแกตลิง
ทีเล็ก ทีเล็กทีเล็กทีเล็ก เครื่องมันบอกว่าทีเล็ก
โอเคไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็พ้นจากแกตลิง
ถ้ำนี้แหละน่าจะถ้ำนี้แหละ น่าจะถ้ำนี้ยิงเพื่อเช็คก่อนถอยถอยถอย
ผมอยู่
สแกน
ไม่ต้องห่วง skill ผมพร้อม
เอ่อ
สั่งมาได้เลยผู้พัน
โอเคเราต้องทะลุถ้ำนี้ไป
แล้ว
มันเงียบผิดปกติ ไอชิด แปลว่ามันน่าจะมีสัตว์ใหญ่คุมอยู่ทางด้านขวา
ที่นี่มีความ
ถ้าเราออกจากถ้ำไปแล้ว
ที่นี่ไม่มีความปกติ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะวิ่งไปเช็คให้ก่อน
นี่นี่เราต้องมายิงเครื่องสแกนตรงนี้เราต้องมายิงเครื่องสแกนตรงนี้ดู
เอาเลยผู้พัน
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาแคมป์ก่อนเฮ้ยกลับไปเอาแคมป์ก่อน โอเค
เฮ้ยมันเอาปืนมันเอาปืนตีได้เพิ่งรู้
กดอะไร
กด Y
กูตีไม่ได้เพื่อน ทางนู้นทางนู้น
เอ้ยไม่ใช่กด V กด V ต้องได้ดิ
เออได้ได้วีได้
เออเออเออ
เออฉันเจอถ้ำทีเร็กแล้ว
ขอบุกก่อนเลยแล้วกันบุกก่อนได้เปรียบ
เราบุกเราบุกเป้าหมายแล้วแป๊บนึงฉันขอหาพื้นที่ยิงจากข้างนอกก่อน ถ้าภารกิจเป็นไม่ใช่ฆ่าทีเร็กแล้วเป็นไข่ทีเร็กเราจะเปลี่ยนแผน
ได้เลย พร้อมแล้วบอกด้วยเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปเช็คให้ ล่วงแล้วท่านผู้พัน
เฮ้ยมันมันเป็นแค่การสไลด์
ปีดี
มันเป็นแค่การสไลด์ อย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น
ๆเสียงมันก้องมากแสดงว่าศัตรูจะต้องเลือกพื้นที่ที่ดี
เดี๋ยวตรงนี้มี เอ่อ มีแบบ อาหารสเต็กเนื้อชั้นดีก่อน เดี๋ยวขอคืนบ้านก่อน พ่อแม่พี่น้องเขาสั่งมา
ท่านผู้พันหาที่ให้ดีเลยกำลังจะเข้าไปแล้ว
โอเคโอเค นายไปอยู่หน้าถ้ำและเช็คดูว่ามันเป็น quest อะไร ถ้า quest ไข่ raptor เราจะเปลี่ยน
ได้เลย
เอาไข่ raptor ใช่ไหม
ไข่แรปเตอร์อยู่ด้วย
โอเค เราจะเปลี่ยนแผน จะไม่มีการซุ่มยิง
ท่านผู้พัน
เราจะไปเอาไข่แล้วออกมา อย่าพึ่ง เอากระเป๋าไว้ด้วย ไม่งั้นมึงจะใส่ไข่ด้วยอะไรล่ะ
ขอโทษกระเป๋าอยู่ไหน
นี่นี่ ระวังระวังอีกอันระวังอีกอัน ระวังอีกอัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
อ๋อไม่ค่อยเคยชินเท่าไหร่เลยฮะ
โอเค เราจะเอาทั้งสี่ไข่
โอเค
ที่เราควรใช้คือระเบิดแฟลช และวิ่งให้เร็วที่สุด
ได้เลย
หนีการปะทะได้ควรหนี
วิ่งอยู่
เอา เอาเลย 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 หยิบออกมา
ได้แค่ทีละใบสินะกำลังรีบไป
ได้ทีละใบทีละใบของไม่จำกัด ใส่กล่องที่ตัวเองเกินไว้ แล้วก็ไปเอาอีกกล่อง มาแล้ว เอ ไอ บอกว่ามี T-Rex เข้าใกล้
อะไรมา
เจอแล้ว ฉันเจอ T-Rex แล้ว ฉันโยนแฟลชไป แล้วก็หายตัว โอ้ยหายตัวไม่ทัน โดนหางตกหางโดนหางตก หายตัว
ท่านผู้พันวิ่งเลย
เราหายตัวแล้ว เราหายตัวแล้ว
กันไม่อยู่
โยนแฟลชแล้วหนีโยนแฟลชแล้วหนี
วิ่งไปวิ่งไปท่านผู้พัน
โยนแฟลชแล้วหนี
ผมออกมาถึงข้างนอกแล้วกำลังยิงสกัดกั้น
และ เรียบร้อย ยิงสกัดกันไว้ เราจะทำแผนปะทะ
นางหนีไปแล้วนางหนีไปแล้วไปดิ
ลองล่าทีเล็กกันไหม เดี๋ยวฉันขอหยุดตำแหน่งยิงก่อน เดี๋ยวนายลากออกมา ลากออกมาเลยไอ้ทิศลากออกมาเลย เข้าที่หัว
ตอนนี้มันกำลังครับ
เข้าที่หัว
มันออกแล้ว
ฉันยิงรัวๆเลย ฉันลากหัวคมๆไอ้ทิศลากออกมาอีก มันไม่ยอมออก มันกลัวแสง
ได้เลย
ไข่ขึ้นไปแล้วไข่ขึ้นไปแล้ว
มันหายไปไหนแล้ว
ไข่ขึ้นไปแล้ว ไข่หิวไข่ก็ ไข่ขึ้นไปแล้ว
มันหายไปไหนแล้วท่านผู้พัน มันอยู่ข้างในมันหวงไข่ ผมกำลังโจมตี
โอเค ฉันยิงที่จุดอ่อนมัน ฉันยิงที่จุดอ่อนมัน
ผมนี่
ไม่ไหวออกมาได้ ไม่ไหวออกมาได้
กำลังถอยกำลังถอยกำลังรักษาระยะห่าง ปาระเบิด
ไอ้ทิศยิงระเบิด เออ เดี๋ยวโยนแฟลชให้ เดี๋ยวโยนแฟลชให้ อย่ากลับ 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 อย่ากลับ
กำลังโจมตีวันเออ
อย่า อย่าออกจากถ้ำ เราต้องอยู่ในเขตถ้ำ เอ้ย เอ้ย มาดี มาดี
อ๋ออ๋อท่านผู้พันไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยังโอเค
ไอ้ ไอ้ทิศ แกทำอะไรไอ้ทิศ
เราเป็นหน่วยหน้าเราต้องรอด
ยิงตูดยิงตูด ยิงตูดมันเซ
พุ่งชน
มันเซ มันเซ ยิงคอแล้ว ยิงคอแล้ว ระเบิดสตัน ระเบิดสตัน
ยิงสตันเลยเก่งมากท่านผู้พันผมต้องการรีกระสุนต้องการเวลารีกระสุนท่านผู้พัน
ได้ได้ เดี๋ยวให้มันเล็งฉัน นายถอยไปบริเวณไข่ก่อน โอ้โหมันเล็งกูที
ได้เลย
คอแทบหัก <laughs> แลกกันแลกคืนแลกคืน
ท่านผู้พันถอย
ฉันไม่มีเวลา
มีตัวข้างหลังท่านผู้พันมีตัวข้างหลัง
หายตัวเฮ้ย บ้า เฮ้ยโอ้ยโดนดัก
มีฐานเกิด
ดัก โดนดัก โดนดัก โดนดัก
พังฐานแล้วท่านผู้พัน
โอเค ขอฉีดยาก่อน ขอฉีดยาก่อน อืออือ
กำลังยิงที่จุดอ่อนมาตอนนี้มันมีปัญหามันมีปัญหาในด้านจุดอ่อนฐานเกิดอีกแล้วท่านผู้พัน
แป๊บนึงกำลังยิง กำลังยิง
แม่งเอ้ยวุ่นวายซะจริงขอบใจมากท่านผู้พันมาระเบิดหมดแล้วฮะ
ฐานข้างหลัง ฐานข้างหลัง
อ๋อกระสุนหมดท่านผู้พัน
ถอย ถอย ถอยกลับแคมป์ ถอยกลับแคมป์
เหลือแค่ปืนพกยังไหวอยู่
มันไม่
คิดว่าน่าจะใกล้ล่าได้แล้ว
มันไม่เหมือนมี เอช พี เลยฮะ มึงจะตายไหมเนี่ย เออผู้พัน ฉันขอมาดูในนี่หน่อย
อ๋อขออนุญาตออกจากที่
อ่า ฉันเข้ามารังในรังสุดที่เล็กทำไม <laughs> ฉันเข้ามาในรังสุดที่เล็กทำไม วุ่นวายมาก
อ๋อข้างนอกมีศัตรูเต็มเลยท่านผู้พัน
โอ้ เสียง เสียง มันใกล้ตายแล้ว ฉันดูจากสภาพมัน มันน่าจะอ่อนระทวย
มันกำลังเจ็บปวดท่านผู้พันมันกำลังเจ็บปวดพุ่งเข้าชนมันเลย
แป๊บนึงฉันขอเช็คก่อนฉันขอเช็คก่อน ฉันขอเช็คก่อน เฮ้ย มันตายแล้วเหรอ
มันกำลังพยายามมันพยายามป้องกันจุดอ่อนตัวเองท่านผู้พันมันเหนื่อยล้ามันเหนื่อยล้ามาก
โยนแฟลชได้หน่อย
ฝัดหมดแล้วท่านผู้พัน
ไม่เป็นไร กูมีระเบิด
เอาไปเลย
เอ้ย
มันเซแล้วมันเซแล้วมันใกล้จะตายแล้วท่านผู้พันยิงที่จุดอ่อนมัน
เออเข้าที่คอ เข้าที่คอ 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 เข้าที่คออีกนัด
กระสุนมันใกล้หมดแล้ว
สองนัด สามนัด
ยิงระยะเผาขนไปเลยอ้อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันล้ม มันล้ม มันล้ม มันตายแล้ว มันตายแล้ว เอากระดูกเอากระดูก
อย่าเพิ่งไปได้
กลับกลับกลับ
เดี๋ยวจัดการตัวที่เหลือให้ท่านผู้พันเป้าหมายหมดแล้วตอนนี้
อ่ะ เผื่อนายอยากฮิว
เราชนะทีเล็กแล้ว
ไป ภารกิจเสร็จ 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 easy
อ่า
ยิงคอคมคม เกมนี้เกมชื่อว่าอะไรนะ ลืมชื่อ
อ่าเซ second อะไรนะเดี๋ยวนะขอขอเช็คชื่อแป๊บไหนแอลมาไหมเช็คชื่อเช็คชื่อ
มาครับ
เกมนี้ชื่อว่า Second เดี๋ยวอ่ะ
อะไรวะนะ
มีไดโนเสาร์โผล่มาสองตัว
กลับ กลับไปที่แคมป์กันก่อนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวจะก๊อปชื่อไปให้นะเด็ก
เดี๋ยวก๊อปชื่อให้รอแป๊บนึง เราจะกลับบ้านกัน
เฮ้ยข้างหลังผู้พัน
เย้ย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 ตีเลยตีตีตี ไปกันต่อไปกันต่อ กลับไปร่างครับท่านผู้พัน
มันกดค้างได้ด้วยนะ
ร่างไหน
วีอ่ะมันกดค้างเราจะแบบชาร์จตี
เข้าหัวมึงเต็มๆเลยเพื่อน
โอ้ย ท่านผู้พันทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
อึ๊บเออฮี
มีไดโนเสาร์เรียกพวกอยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งไปปะทะกับมันนะผู้พัน
ฉันฉันอยู่ตำแหน่ง sniper ฉันอยู่ตำแหน่ง
เอ้ามันขึ้น
sniper
ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย
นายยึดแคมป์ได้ไหมนายยึดแคมป์เองได้ไหมฉันอยู่ตำแหน่ง sniper
ได้เลย ขอแวะเข้าแคมป์แป๊บนึงแล้วกันนะไอ้พวกไดโนเสาร์หน้าโง่ มาเลย
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะทำไมมันแข็งอะไรขนาดนั้น อ๋อไอทิศแผนเปลี่ยนเออตัวตัวหัวหน้าแตกละ
ถ้าของมันใช้ไม่ได้อะมันก็ต้องใช้ตัวจริงถูกวะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ นายนายยังไม่ยึดแคมป์อีกเหรอ
ยึดแล้ว มันคือไง
แล้วทำไมนายไม่ได้ของ
มันคือแคมป์ มันคือแคมป์ infinity ได้ของแล้ว ไม่งั้นไม่มีปืนยิงหรอก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาไอ้หนุ่มไอ้ไอ้หนุ่มอย่าพึ่งมาโอ้ยโอ้ยร้อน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 เหลือเกินร้อนเหลือเกิน
เกิดอะไรขึ้นนะท่านดูฮะ
ฉันมาเองฉันเองฉันเอง
อ่าได้แล้ว อยู่ใกล้กันแล้ว
โอเค ต้องอยู่บริเวณเอเรียนี้
อยู่ทางนั้นท่านผู้พันมาจากทางนั้น โอ้ยถ้ำ เดี๋ยวผมจะไปโจมตีสถานที่มันเอง
โอ้โห มันอยู่ตำแหน่ง sniper ไม่ได้อะ
พอเข้าใจ
กลับมากลับมากลับมาที่บริเวณนี้เราต้องอยู่บริเวณนี้เท่านั้น
กลับไปท่านผู้พัน
บ้าเอ้ยตัวเปียกเลือดไปหมดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไทรเซราทอป stun
ต้องทำลาย ต้องทำลายเกาะมันก่อนสินะ stun มันไว้นะท่านผู้พัน
stun อยู่ stun อยู่
สงสัยจะต้อง stun อีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
งั้นยิงอัดไอ้สีฟ้าตรงนี้เลยแล้วกัน
ไฟมิโฮ
เกะกะจริงๆเลยโอ้
เฮ้ยนี่มันระเบิดระเบิดกูนี่หว่าระเบิดกูนี่หว่าเอาติดระเบิดไประเบิดเอ้ยระเบิดสองดอกระเบิดสองดอก เฮ้ยมันร่วงมันร่วงมันร่วงมันแอบง่วงมันแอบง่วง เอ้ย เอ้ย เอ้ยระเบิด มันติดตัวใครไปวะระเบิดกูเนี่ย
มันตายแล้วท่านผู้พัน
วู้
ศัตรูหนีไปแล้ว
ตบ กูตบเรียงตัว ตบให้เรียกพี่ ตบให้เรียกพี่ ไอ้น้อง ไอ้น้องให้รู้จักกันบ้าง
อืม
เดี๋ยวทำลายบ้านเกิดก่อน ทำลายบ้านเกิดก่อน
ทำลายเลยท่านผู้พันกำลังจัดการตัวข้างบนให้
ทำไมบ้านเกิดพังยากจังวะ บ้านเกิดไม่พังเลยวะ กูจะพังแทนแล้วเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไหว อยากหิวก็บอก อยากหิวก็บอก เดี๋ยวหายตัวให้ อยากหิวก็บอก
ก็ยังไม่อยากฮิวเท่าไหร่ ถึงแม้เลือดมันจะหมดแล้วก็
มึงอยู่ไกลพื้นที่ปะเนี่ย มึงอยู่ไกลพื้นที่โหลดนั้น
ท่านผู้พันขอหายตัวหน่อย
อ่า หายตัว ปิ้ง ไปฉีด ไปฉีดยา ฉีดยา
กระสุนหมดด้วย
บ้านเกิดอีกแล้ว บ้านเกิดอีกแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวจัดการบ้านให้ท่านผู้พันฝากข้างบนที
โอ้โห เยอะ เยอะจังวะ เออ
บ้านเกิดพังไปแล้ว ยี่
นี่กู sniper หรือจอห์นวิกไง เออ
พวกเราสถานะไม่ต่างกันเท่าไหร่ท่านผู้พัน
มาดิ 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 เฮ้ย ยานมาแล้ว ยานมาแล้ว ยานมาจอดตั้งนานแล้ว แต่มึงไม่ไปกัน กลับมาดิ กลับมาขึ้นยาน
กลับมาแล้วท่านผู้พัน
ยานมาจอดตั้งนานแล้ว แต่ไม่ไป
ยอด
โอ้ ดูเดือดเลือดพล่าน
สุดยอด
เป็นไง ไดโนเสาร์หรือแมลงสาบอย่างเยอะ แมลงสาบกลายพันธุ์เหรอ
ไดโนเสาร์
อ๋อเหรอ ตกใจนึกว่าแมลงสาบกลายพันธุ์แล้วกลายเป็นไดโนเสาร์ โอ้
โอ้โห
มึงทีเร็กซ์เลเยอร์ว่ะ มึงเร็กซ์เลเยอร์ว่ะ
บอกเลยว่า Butcher Hunter Rex Slayer